สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเด็กๆได้ไปลอยกระทงกันที่ไหนบ้างคะ แล้วมีใครที่ไม่ได้ลอยกระทงบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆไปลอยกระทงที่ไหนมา ลองส่งคลิปสั้นๆมาบอกคุณครูบ้างก็ได้นะคะ ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาไปลอยกระทงกันที่ไหน ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ เรามาอยู่กันในหน่วยที่มีชื่อว่าพอเพียงค่ะเด็กๆ คำว่าพอเพียงคืออะไรเด็กๆรู้ไหมคะ ถูกต้องค่ะคำว่าพอเพียงก็คือพอใช้พอดีนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ครูแพรมีความรู้เพิ่มเติมกับคำว่าพอเพียงและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากจะรู้หรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากจะรู้แล้ว เราไปดูความหมายและความสำคัญของคำว่าพอเพียงและเศรษฐกิจพอเพียงกันเลยดีกว่าค่ะว่าคืออะไร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเด็กๆ เด็กๆคนเก่งของคุณครูตอบได้ไหมคะว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอย่างไรกับรัชกาลที่ 10 เอ่ย ถูกต้องค่ะ ท่านเป็นพระราชบิดาของในหลวงรัชกาลที่ 10 หรือเป็นพ่อของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะเด็กๆ แนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆอยากจะรู้หรือยังคะว่าแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นแนวคิดที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจที่สามารถอุ้มชูตัวเองอยู่โดยไม่ต้องเดือดร้อน หรือเป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติตนของทุกระดับค่ะเด็กๆ อาจจะเข้าใจยากสำหรับเด็กๆในวัย 4 ขวบถึง 5 ขวบนะคะ แต่ครูแพรจะมาบอกถึงแนวคิดง่ายๆสั้นๆที่เด็กๆในวัยอย่างเราก็สามารถทำได้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือความพอประมาณค่ะเด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ ความพอประมาณ ความพอประมาณก็คือ เมื่อเด็กๆได้เงินค่าขนมจากคุณแม่นะคะ ถ้าคุณแม่ให้เงินค่าขนมเด็กๆ 5 บาท เด็กๆอยากจะกินไอศครีมที่ต้องใช้เงิน 20 บาท เด็กๆไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่เพิ่มแบบนี้ เด็กๆลองตอบคุณครูแพรสิคะ ว่าเด็กๆมีความพอประมาณหรือเปล่า ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่เพิ่ม แสดงว่าเด็กๆก็ไม่มีความพอประมาณนะคะ เรามีเท่าไหร่ เราก็ใช้แค่เท่าที่เรามีค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือความมีเหตุผล เด็กๆพูดตามนะคะ ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลก็หมายถึงการที่เด็กๆไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆค่ะ ยกตัวอย่างว่าถ้ามีโฆษณาให้เด็กๆซื้อลูกกวาดแสนอร่อย ทานไปแล้ว เรียนหนังสือเก่ง สอบได้คะแนนดีๆ เด็กๆจะหลงกลไปซื้อลูกกวาดอันนี้มาทานไหมคะ ถ้าคำตอบของเด็กๆบอกว่าไม่หลงกล แสดงว่าเด็กๆของคุณครูแพรมีเหตุผลค่ะ เด็กๆต้องรู้จักแยกแยะนะคะ ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ถูก และสิ่งใดเป็นสิ่งที่ผิด หรือสิ่งใดมีเหตุมีผลสอดคล้องกันหรือเปล่า ต่อไปข้อที่3นะคะ ภูมิคุ้มกัน เด็กๆจะต้องมีความรอบรู้ รอบคอบ แล้วก็สามารถปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจได้ค่ะ อย่างเช่น แต่ก่อน ถ้าเด็กๆได้รับเงินค่าขนม ทุกๆวัน แต่พอในช่วงโควิดนี้ ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถหาเงินให้เด็กๆเหมือนเดิมได้ เด็กๆก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ต่อมาเด็กๆมาดูการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงกันดีกว่าค่ะ ว่าเราเป็นเด็กเราจะสามารถทำตัวอย่างไรได้บ้าง ให้สอดคล้องตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือความประหยัดเด็กๆจะต้องรู้จักคุณค่าของสิ่งของนะคะ แล้วก็รู้จักใช้เงินตามความจำเป็น ไม่ใช้ฟุ่มเฟือย และรู้จักใช้สิ่งของเครื่องใช้น้ำไฟอย่างประหยัดนะคะ ถ้าได้เงินเหลือจากค่าขนมที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา เด็กๆก็ต้องรู้จักหยอดกระปุกบ้างนะคะ ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อของที่อยากกินจนหมดส่วนการใช้น้ำใช้ไฟ เด็กๆก็ต้องรู้จักประหยัดน้ำประหยัดไฟด้วยนะคะ ทั้งตอนที่เด็กๆอยู่ที่บ้านและอยู่ที่โรงเรียน เด็กๆก็ต้องรู้จักฝึกเอาไว้นะคะ ต่อมาก็คือการพึ่งพาตัวเอง เด็กๆโตแล้ว เด็กๆจะต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่ใช่ให้แต่คุณพ่อคุณแม่ทำให้ ยกตัวอย่างแรกเลยก็คือการแต่งตัว ตอนนี้มีใครต้องคอยให้คุณพ่อคุณแม่แต่งตัวให้อีกไหมคะ โอ้คงไม่มีแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะเด็กๆอยู่อนุบาล2แล้ว เด็กๆจะต้องรู้จักอาบน้ำเอง แต่งตัวเองแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คือการรับประทานอาหารด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องรอให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนแล้วนะคะเด็กๆ เพราะเราไม่ใช่เบบีน้องเล็กแล้ว เด็กๆต้องรู้จักทำด้วยตัวเอง พึ่งพาตนเองนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่3ค่ะ นั่นก็คือ การที่เด็กๆรู้จักเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เราจะต้องเลือกอย่างมีเหตุผล เด็กๆมีเงินอยู่10บาท เด็กๆอยากจะซื้อนมหรือซื้อลูกกวาดดีคะ โอ้ยชื่นใจจังเลยค่ะที่เด็กๆคนเก่งบอกว่าอยากจะซื้อนม เพราะถ้าเราซื้อนมก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเราก็จะเจริญเติบโต แต่ถ้าเด็กๆเอาเงินไปซื้อลูกกวาดจนหมด นอกจากร่างกายจะไม่เจริญเติบโตแล้ว ฟันก็จะผุอีกด้วยนะคะ แถมยังจะต้องให้คุณหมอฟันถอนฟันอีกด้วย นี่แหละค่ะ คือการเลือกอย่างมีเหตุผล เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ
ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ไปดูความหมายของหลักเศรษฐกิจพอเพียงกันมาแล้ว เด็กๆคิดว่าตนเองสามารถที่จะทำได้บ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะหลักเศรษฐกิจพอเพียงหรือความพอเพียงสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เด็กๆมีของเล่นอยู่แล้วที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่ออกไปข้างนอก ถ้าเด็กๆอยากได้ของเล่นใหม่ แบบนี้ถือว่าเด็กๆมีความพอเพียงไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเรามีของเล่นอยู่แล้ว เด็กๆก็ไม่ควรที่จะรบกวนให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นใหม่นะคะ เพราะต้องยึดหลักพอเพียงเอาไว้นะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็ต้องรู้จักการ เก็บหอมรอมริบหรือการออมด้วยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้ตังมาซื้อขนม เด็กๆก็ไม่ควรที่จะซื้อขนมจนหมดนะคะ ควรรู้จักหยอดกระปุกลงไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ สาระความรู้เรื่องความพอเพียงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครูแพรจะพาเด็กๆไปเล่นเกมสนุกๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมสนุกๆกันเลยค่ะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่คะ ข้อ 1 รัชกาลที่ 9 ข้อ 2 รัชกาลที่ 10 หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เฉลยนะคะ ก็คือ เด็กๆ มาดูสิคะว่าจะตอบถูกไหม คำตอบก็คือข้อ 1 รัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกรับดวงดาวไปเลย ต่อมาข้อที่ 2 การกระทำใดแสดงออกถึงความพอเพียงคะ ระหว่างข้อ 1 การหยอดกระปุก หรือข้อ 2 การออกไปเที่ยว ซื้อของ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทายถูกไหมคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยก็คือ ข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ การหยอดกระปุกค่ะ เป็นการแสดงออกถึงความพอเพียง ข้อต่อไปนะคะ การกระทำใดแสดงออกถึงความมีเหตุผลระหว่างข้อที่ 1 การเอาเงินไปซื้อไอศครีมจนหมดเลย กับข้อที่ 2 การทานผักผลไม้ ข้อไหนน่าเด็กๆลองคิดดูสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยก็คือ ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ คือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานผักทานผลไม้ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย รับดวงดาวไปสะสมกันเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย จบบทเรียนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
เกมกันมาสนุกไหมคะเด็กๆ มีใครตอบถูกหมดเลยบ้างคะ โอ้ยเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะนอกจากจะมีเกมสนุกๆแล้วนะคะครูแพรยังมีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คือใบงานแผ่นนี้เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเส้นประให้เด็กๆได้เขียนด้วยนะคะ เส้นประนี้จะเขียนคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วเด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่าตรงนี้เป็นรูปของใครเอ่ย มีรูปของใครอยู่คะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ ที่ท่านเป็นคนคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมานะคะ ท่านกำลังยกมือถือกล้องถ่ายรูปอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็น หลักการทำเกษตรแบบผสมผสานนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงาม อย่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำเด็ดขาดนะคะ เด็กๆต้องฝึกทำด้วยตัวเอง จะสวยหรือไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เราทำด้วยฝีมือของเราเองนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนะคะ เขียนชั้นให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงครูแพรจบลงแล้วค่ะเด็กๆ วันพรุ่งนี้เด็กๆจะเจอกับคุณครูท่านใดนะคะ รอติดตามนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแพรขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย